สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ติดตามทุกท่านนะคะ ที่ช่องวดี ชาแนล ค่ะ ผู้ป่วยโรค SLE หรือโรคพุ่มพวงนะคะ เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้เป็นสีดำนะคะ ช่วยกดแชร์ให้เป็นการ เขาเรียกอะไรนะคะ กดแชร์แล้วมันจะเป็นการมองเห็น มันจะเปิดการมองเห็นให้ค่ะ ใครกรุณาก็ขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้อีกแล้ว เริ่มต้นด้วยวันนี้ ก็มันเป็นวันนี้เนาะ มันก็ยังไม่ถึงพรุ่งนี้ <chuckles> วันนี้เรายังหายใจอยู่ พรุ่งนี้ไม่รู้นะคะ ทุกคนก็จะไม่รู้ชีวิตตัวเอง ก็ไปซ่อมรถ รถเข้าอู่ค่ะ แม่ย่านางไม่ถึงจะซ่อม แต่ก็แบบว่าต้องเปลี่ยนอะไรเขาบางชิ้น หมดไป 30,000 กว่าบาท 30,000 กว่าบาท <chuckles> โอ้ รุ่นที่แล้วอ่ะ เป็นแสนอ่ะ เหยียบแสนเลยล่ะค่ะ รุ่นก่อนนู้น ทั้งเปลี่ยนยาง ทั้งทุกอย่างเลยค่ะ เหลือจะติดฟิล์มให้แม่ย่านาง ช่วงนี้นะคะ ดิฉันก็จะฟัง YouTube ค่ะ ยูทูบเบอร์ ก็เกี่ยวกับบ้านสีกอค่ะ ก็จะฟัง ช่องที่ฟังประจำประจำก็มี จันศรี พนมจิต 10G แสวงเครื่อง ลุงมงคล น้องหนึ่ง เยชแนล แล้วก็ ทนายสมเกียรติ ทนายสมเกียรติ แล้วก็ นึกอีกแล้ว นึกอีกแล้ว อ๋อ ป้าถอน แม่แหลม ป้าจำลอง สาวิตรี ที่ดูอยู่นะคะ แล้วก็ มิสเตอร์ดีนะคะ ช่องแฉชาแนล ยมทูตชาแนล มิสเตอร์ดี ชอบ เก่งดี มิสเตอร์ดีเก่งดีค่ะ นี่แวะกินข้าวแป๊บหนึ่ง นี่ถึงสิงห์บุรีแล้ว ถึงตัวเมือง มาเปลี่ยนรองเท้าให้แม่ค่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะเข้าไปบ้าน ไปช่วยแม่ห่อข้าวต้ม แม่ก็จะห่อไปให้ญาติ เขากินนะคะ ต้องช่วยแกค่ะตอนนี้ แวะเติมกำลังนิดนึง แล้วก็จะไปละ เติมกำลังนิดหน่อย วันนี้เอากล้อง iPad เอากล้อง iPad อัดวิดีโอ ก็จะเห็นริ้วรอยหน่อยนะคะ กระไฟฟ้าราคี ไฟฟ้าราคีกระนะคะ ดีมันไม่เป็นติ่งชิ้นเนื้อออกมานะคะ ไม่งั้นจะแย่เลย นี่ก็ใกล้วันแล้วค่ะ 20 ธันวาคม จะเป็นวันที่ศาลชั้นต้นจะตัดสินแล้วค่ะว่าอะไรเป็นอะไรเนาะ ลุ้นมากเลยค่ะ ก็ไม่ได้อยากเห็นใครเจ็บปวดใคร เป็นมีอันเป็นไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า กรรมกำลังจัดสรรค่ะ ดิฉันคิดว่ากรรมกำลังจัดสรร กำลังแบบว่า กำลังสนอง กำลังจะสนองผู้ที่ทำผิดผู้ที่ฆ่าคนใช่ไหมคะ เป็นเด็ก ฆ่าเด็ก วันนี้ดีค่ะเนี่ย เอาพิงกระเป๋าอยู่ขาตั้งไม่มีนะคะ iPad หาขาตั้งก็ยังไม่ได้หาแล้วค่ะ แต่หามันคงยากเหมือนกัน เพราะมันใหญ่ ตั้งยังไงก็น่าจะล้มเนาะ <chuckles> ขาใหญ่ขนาดนี้เนาะ เป็นไงกันบ้างคะ บ้านใครหนาวบ้างไหมอ่ะ แถวสิงห์บุรีลพบุรีนี่ร้อน ร้อนสุดขีดเลยค่ะ <chuckles> ไม่เห็นหนาวเหนอเลยอุตส่าห์ เพราะว่าอาศัยความหนาวของลพบุรี ลพบุรีก็ไม่หนาวอะค่ะ มีงานฤดูหนาวนะ ฤดูหนาว แต่ว่าเดินเหงื่อตก <chuckles> เดี๋ยวงานกินปลา เทศกาลกินปลาก็ ของสิงห์บุรีนะคะ ก็คงจะเริ่ม หรือยัง อันนี้ยังไม่รู้ ยังไม่ดู ไม่ได้แวะดู เริ่มวันไหนก็ไม่รู้นะคะ ส่วนใหญ่จะคาบลูกคาบดอกระหว่างธันวากับมกรา เทศกาลกินปลา กินปลาแม่ลา ของดังของสิงห์บุรีก็คือปลาแม่ลานะคะ ปลาช่อนแม่ลา ก็จะอร่อยค่ะ ปลาช่อน ถ้าของแม่ลาแท้ๆนะคะ ไม่ใช่ปลาช่อนเลี้ยงนะ เดี๋ยวนี้ มันก็เลี้ยงที่แม่ลาน่ะ <chuckles> ก็เลี้ยงที่แม่ลาน่ะ ให้อาหารด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ นี่รออาหารหิวก็หิวนะ ห่วงแม่ก็ห่วงอยู่นะเนี่ย แต่ก็กินก่อนเถอะ กองทัพเดินด้วยท้อง แกอยู่บ้านค่ะ ตอนนี้แกก็อยู่บ้านคนเดียว ดิฉันออกมาทำธุระนี่แกก็อยู่บ้านคนเดียว ตอนนี้ยูทูบเบอร์ที่บ้านสีกอนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ที่บ้านสีกอ ยูทูบเบอร์ที่พูดข่าวคุยข่าวเกี่ยวกับบ้านสีกอนะคะ ก็กำลังซัดกันนัวเนียนัวเนีย <chuckles> บางช่องค่ะ และดิฉันก็ไม่ชอบเลย ช่องที่เอาสาวใต้พี่สาวออกมา ช่องพวกนี้ดิฉันก็เลิกติดตามเลยค่ะ แต่ดิฉันมันก็เป็น เขาก็คงไม่ได้สนไม่ได้แคร์อะไรกับใครก็ตามแต่ดิฉันเสียความรู้สึกค่ะ กับคนที่แบบพลิกลิ้นไปพลิกลิ้นมานี่ดิฉันไม่ชอบ แล้วก็อีกคนผู้หญิงก็จะเหมือนจะอิจฉาริษยา ความอาฆาตพยาบาทแรงมาก แรงแบบ พูดถึงพี่สาวพูดถึงคนอื่นได้ที่แบบว่า แปลว่า คนพวกนี้ร้ายลึก ร้ายลึกแต่ว่า เพิ่งแสดงออกทำเป็นเฉยๆทำเป็นติ๋มๆ คนพวกนี้นะ คือแล้วก็แบบคอนเทนต์ก็คือด่าพี่สาวอย่างเดียวสมองไม่มีคิดอย่างอื่นได้นอกจากด่าพี่สาว ด่าพี่สาวก็ด่า คนที่ คือว่าไปเขาคงมาเข้าข้าง เข้าข้างของฝ่ายที่กำลังจะถูกตัดสินเนี่ยค่ะ น่าจะมาเข้าข้างอีกแล้วอยากได้เงินอยากได้ผู้ติดตามเยอะๆเหมือนเก่า ตอนนี้ก็กินเงินยูทูบไปค่ะ แลกกับการสาวไส้พี่สาว การด่าพี่สาวกับการอยากด่ายูทูบเบอร์ที่ อยู่เมืองนอก คือใครผิดใครถูก ไม่สามารถจะ พูดได้อะค่ะ มันแล้วแต่พิจารณาของแต่ละบุคคล ดุลพินิจของแต่ละบุคคล ใครมีความสามารถแค่ไหนศักยภาพแค่ไหน คือมีวิธีทำมาหากินอื่นไหมไม่มีค่ะ อย่างอื่นมันไม่รวยมันไม่มีเงินแบบ ด่าคนอื่นแล้วได้กิน เงินเร็วดีไม่เหนื่อย แค่ด่า แสดงความสถุนบ้างอะไรบ้างมาออกมาอะไรอย่างเงี้ย ก็ ขอให้พวกเขาเจริญเจริญอะเนาะ <chuckles> โอเคค่ะ ก็คุยกันเยอะแล้วเดี๋ยวอาหารกำลังจะมาแล้วนะคะโอเคนะคะขอบพระคุณมากนะคะผู้ติดตามทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะที่แวะเข้ามาชมกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ขอบพระคุณค่ะขอพรพระค่ะให้ทุกท่านนะคะโชคดีมีความสุขนะคะ เดินทางไปไหนให้สวัสดิภาพนะคะใกล้ปีใหม่แล้วขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองไปฉลองปีใหม่ที่บ้านกันนะคะบ๊ายบาย